ไปน้ำตกคลองลานกำแพงเพชรกันค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยเห็นน้ำตกนี้ และปักหมุดว่าฉันต้องมาสักครั้งให้ได้ อะตอมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน และนี่คือสีหน้าของคนที่จะได้ไปเที่ยวน้ำตก ออกเดินทางจากพิษณุโลกไปน้ำตกคลองลาน ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ขับรถชิวๆมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแห่งชาติคลองลานแล้ว เลี้ยวไปตามทางไปซื้อตั๋วค่าเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่คนละ 40 ส่วนรถยนต์คันละ 30 บาท รับเป็นเงินสดเท่านั้นนะ ก็จะได้ตั๋วแบบนี้เลย ผ่านจุดตรวจขับรถเข้าไปไม่ไกลมากนะคะ ไปหาที่จอดรถเพื่อที่จะเข้าน้ำตกคลองลานกัน วันนี้แอบโชคดีได้ที่จอดใกล้ทางเข้ามากๆ แค่เดินลงจากรถเท่านั้นแหละทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกดังมาแต่ไกล เดินเข้ามานะคะ ระยะทางจากที่ทางเดินเข้าไปน้ำตกก็ไม่ไกลมากนะทุกคน ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีลำธารเล็กๆนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากน้ำตก รอบๆก็คือรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ความเขียวขจีของต้นไม้นั้น เหมาะแก่การมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด และเราก็มาถึงจุดไฮไลท์แล้ว ทุกคนคือมันสวยและอลังการมาก น้ำตกที่ไหลจากหน้าผาและละอองน้ำฟุ้งเต็มไปหมด ทางเรานั้นก็ถ่ายรูปเช็คอินไปหนึ่งกลุ่ม อะตอมมาถึงเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็อยู่บนหัวไปเลยจ้า แนะนำให้ทุกคนมาแต่เช้านะคะ นักท่องเที่ยวจะได้ไม่เยอะ อันนี้คือสภาพตอนลงไปใกล้น้ำตกนะคะ ก็คือความละอองน้ำและลมพัดนั้น ส่วนพี่ชายหันมายืนเท่ๆไปหนึ่งกลุ่ม เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองนะทุกคนว่ามันคุ้มค่ากับการมามาก ก่อนมาลองเช็คระดับน้ำที่เพจอุทยาน เจ้าหน้าที่อัปเดตทุกวัน